ลุงชูวิทย์ของเรา
ใช่เป็นยังไง
อืม
นะ
บ้างครับตอนนี้
ก็สูงสุดสู่สามัญคือเขาอยากแบบจากแบบโอ้ตอนนี้เขาก็ไปพักผ่อน
ครับ
อืม
ไม่ใช่พักผ่อนคือไปดูแลตัวเองไปรักษาสุขภาพกับไอ้โรคร้ายที่มันเกิดขึ้นที่
ค่ะ คือ
ที่ชูวิทย์เคยบอกไว้ว่าเขาเป็นโรคร้ายอยู่
ครับ
เพราะว่าทำงานก็ทำงานก็หนักมาหลายปีแล้วเนาะ
อีกไม่นาน ใช่เขาบอกอีกไม่นานเขาก็จะอะไรแล้วเขาก็เลยเนี่ยไปอยู่กับสุนัขตัวหนึ่ง
ค่ะ
อืม
คือคือสมถะอะจากคนที่เคยอู้ฟู่รวยเท่าไหร่ก็กลับสู่สามัญ
อืมอืม จริงๆแล้วหนูว่าชีวิตบางทีก็มีความสุขกับอะไรแค่นี้นะ
ใช
อื่
อืม
ม
แต่เขาเป็นคนที่แบบว่า อะไรผิดเขาก็ต้อง
เป็นคนตรง
ใช่
เป็นคนตรงอะ
อืม
แต่เขาแบบว่าเขาพี่ว่าเขาปลงแล้วล่ะเพราะ
เนาะ
อืม
ว่าที่ที่ผ่านมาเขาก็ลุยไงลุยเต็มที่
แต่ว่าหลายคนก็คิดถึงเขานะก็ยังอยากเห็นอยู่เนี่ยก็เลยมีภาพของเขาเนี่ยออกมาว่าแบบเออเขาไปมีรถบ้านใช่ไหมคะแล้วก็นั่งกินข้าวกินอาหารก็คือง่ายมากนะก็
อืม อืม
ชิ
นี่ลุง
เป็นแกงถุงนะพี่นะ
วชิวชิวชิว
ใช่ลุงชูวิทย์นี่รวยเยอะมาก
ชิวชิว
สุดๆนะ
เลยนะไม่ใช่
ใช่
อืม
แบบ
สิโอ้โห
อะไรอย่างนี้แต่แกคงแบบปลงแล้วอะนะ
อืม
อ่ะก็อวยพร
อย่างคนระดับคุณชูวิทย์เนี่ยคือเขาน่าจะวางแผนแบบปลดระวางเกษียณ
จริง
อืม
ของตัวเองมาตั้งนานแล้วแหละ
ค่ะ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง